คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยู่ๆคนรักที่เคยใส่ใจคุณทุกเรื่อง กลับเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่โทรหาคุณเหมือนเมื่อก่อน ไม่ส่งข้อความหวานๆเหมือนเคย เวลาคุยกันก็สั้นๆ รีบจบเรื่อง บางครั้งคุณเผลอคิดในใจว่า หรือเขาเบื่อเราแล้ว หลายคนอาจจะพยายามหลอกตัวเอง ว่ามันคงเป็นเพราะเขายุ่งกับงาน หรือมีเรื่องให้เครียด แต่ในความจริงแล้ว บางทีพฤติกรรมเล็กๆ ที่เปลี่ยนไป อาจกำลังซ่อนอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากรู้ และสิ่งนั้นก็คือ เขาอาจจะกำลังนอกใจคุณอยู่ การถูกนอกใจเป็นหนึ่งในความเจ็บปวดที่สุดของความรัก มันไม่ใช่แค่การเสียคนรักไป แต่มันคือการถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้วางใจที่สุด บางคนถึงขั้นเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริงแล้ว การนอกใจไม่เคยเป็นความผิดของคนที่ถูกกระทำเลย วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาสังเกตกันครับ ว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือน ว่าคุณกำลังโดนนอกใจอยู่โดยไม่รู้ตัว เพราะบางทีการรู้ทันตั้งแต่แรกอาจช่วยให้คุณปกป้องหัวใจของตัวเองก่อนที่จะพังลงไปมากกว่านี้
หนึ่ง. เขาใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์ผิดปกติ เมื่อคนรักเริ่มสนใจรูปร่างหน้าตาของตัวเองมากผิดปกติ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากำลังมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตของเขา จากที่เคยไม่ค่อยใส่ใจการแต่งตัวหรือดูแลตัวเอง กลับอยู่ๆเริ่มแต่งตัวจัดใช้เวลาอยู่หน้ากระจกนานผิดปกติ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าน้ำหอมหรือเครื่องสำอางใหม่บ่อยๆ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มักไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อคุณ แต่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจให้กับใครบางคน นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมย่อยๆที่สอดคล้องเช่นออกกำลังกายแบบจริงจังแต่ไม่ชวนคุณไปด้วย สอบถามหรือขอความคิดเห็นเรื่องรูปร่างหน้าตาอย่างสม่ำเสมอทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจ หรือเริ่มตั้งใจเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองในงานสังคมเล็กๆ ที่ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบนั้นสิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าเขากำลังใส่ใจตัวเองมากขึ้นเพื่อตอบสนองความสนใจจากคนอื่น การสังเกตพฤติกรรมนี้อย่างรอบคอบจะช่วยคุณเข้าใจแนวโน้มความสัมพันธ์ว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาที่เห็นอยู่อาจไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่เป็นสัญญาณของการนอกใจที่ซ่อนอยู่
สอง. เขาหงุดหงิดง่ายเวลาอยู่กับคุณ เวลาที่ความรักเริ่มเปลี่ยนไป เรามักจะสัมผัสได้ก่อนที่เหตุผลจริง ๆ จะปรากฏ หนึ่งในสัญญาณที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ เวลาที่คนรักของเราหงุดหงิดง่ายทุกครั้งที่อยู่กับเรา คุณอาจเคยสังเกตว่าเมื่อก่อนเขายิ้มแย้มพูดคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องที่น่ารักสำหรับเขา แต่วันนี้กลับต่างออกไป เขาเริ่มหงุดหงิดกับสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำเรื่องที่ไม่เคยเป็นปัญหากลับกลายเป็นชนวนให้เขาอารมณ์เสีย บางทีคุณแค่ถามคำถามเดิมๆที่เคยถามกันทุกวัน เขาก็แสดงสีหน้าเบื่อหน่าย บางทีคุณเพียงต้องการความใส่ใจเล็กๆน้อยๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาใช้คำพูดแรงๆใส่คุณ หรือถอนหายใจใส่ ราวกับว่าคุณเป็นภาระ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
หลายครั้งการหงุดหงิดง่ายอาจเป็นสัญญาณว่าใจของเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาอาจกำลังมีใครอีกคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจกว่า มีใครอีกคนที่เขาอยากอยู่ด้วยมากกว่า และเมื่อกลับมาอยู่กับคุณ เขากลับรู้สึกอึดอัด ไม่เป็นอิสระ จึงเผลอระบายออกมาเป็นความหงุดหงิด คุณไม่ผิดที่สงสัย เพราะความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มักจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการนอกใจ เวลาที่เขาเริ่มไม่อดทนกับคุณ แต่กลับมีเวลามีความอ่อนโยนให้กับใครบางคนที่คุณไม่รู้จัก สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าหลอกตัวเอง หากคุณรู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนไปจริง ๆ ลองมองด้วยหัวใจที่เป็นกลาง ไม่ใช่เพียงแค่โทษตัวเอง แต่ให้ถามว่า ความรักครั้งนี้ยังมีคุณค่าและความซื่อสัตย์เหลืออยู่ไหม เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ไม่ควรทำให้คุณเป็นตัวตลกในความสัมพันธ์ และไม่ควรทำให้คุณต้องนั่งทนกับความหงุดหงิดที่คุณไม่ได้ก่อ
สาม เขาหวงมือถือผิดปกติ หลายครั้งที่ความสัมพันธ์เริ่มมีปัญหา เรามักจะสังเกตเห็นจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว และหนึ่งในที่สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือ เขาเริ่มหวงมือถือมากกว่าปกติ สมัยก่อน คุณอาจจะหยิบโทรศัพท์ของเขามาเปิดเพลง หารูปถ่าย หรือแม้กระทั่งเล่นเกมฆ่าเวลา แต่ช่วงนี้ แค่คุณเอื้อมมือไปใกล้ๆโทรศัพท์เขากลับรีบคว้ามันไปเก็บไว้ทันที บางครั้งเขาอาจจะเปลี่ยนรหัสผ่านโดยที่ไม่ได้บอกคุณ จากที่เคยใช้รหัสเดิมง่ายๆ ตอนนี้กลับล็อกซับซ้อนขึ้น และพอคุณถามเขาก็ตอบเลี่ยงๆ หรือบอกว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัว กลางคืนคุณอาจจะเคยนอนกอดกัน พูดคุยกันจนเผลอหลับไป แต่ตอนนี้เขากลับหันหลังให้ ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์จนดึกดื่น เหมือนมีใครบางคนที่สำคัญกว่าคุณ รออยู่ในหน้าจอ เวลาคุณถามว่าคุยกับใครอยู่ เขามักตอบสั้นๆ เช่น คุยงานหรือเพื่อนเฉยๆ แต่คุณกลับไม่เคยเห็นว่าเพื่อนคนนี้คือใคร ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ที่น่าคิดคือทำไมต้องซ่อนทำไมต้องปกปิด ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาทำไมถึงไม่กล้าบอกตรงๆ บางครั้งเขาอาจจะตั้งค่าแจ้งเตือนเงียบเวลาข้อความเข้ามาหรือพลิกหน้าจอลงโต๊ะ เพื่อไม่ให้คุณเห็น ถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่ได้มีอะไร แต่หัวใจของคุณมันสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติจริง ๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่หวงมือถือจะต้องนอกใจเสมอไป บางคนอาจแค่อยากมีพื้นที่ส่วนตัว แต่ในความสัมพันธ์ถ้ามีการเก็บงำมากเกินไป จากความห่วงก็จะกลายเป็นความระแวง และจากความระแวงก็จะค่อยๆ สะสมจนกลายเป็นความไม่ไว้ใจ ดังนั้นถ้าคุณเริ่มเห็นสัญญาณนี้ในความรักของตัวเอง อย่าเพิ่งโทษเขาทันที แต่ลองหาจังหวะที่เหมาะสมพูดคุยกันตรงๆ ด้วยความจริงใจ บอกเขาว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจ บางทีเขาอาจจะอธิบายให้คุณเข้าใจ หรือบางทีเขาอาจจะหลุดปากบอกความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ สี่ เขาเริ่มลดความสำคัญของคุณ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในความสัมพันธ์ช่วงแรกๆเขามักจะใส่ใจคุณแทบทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเขาจะฟังเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยากไปไหนเขาจะพยายามจัดเวลาให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หากวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองคือ นี่เป็นเพียงเพราะความเคยชิน หรือมันคือสัญญาณเตือนบางอย่าง
หนึ่งในสัญญาณที่อันตรายที่สุดคือเขาเริ่มลดความสำคัญของคุณลง คุณอาจเริ่มสังเกตได้จากหลายเรื่อง เช่น เวลาคุณต้องการความช่วยเหลือ เขามักจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำหรือไม่ว่าง สิ่งที่เคยทำให้คุณกลับถูกเลื่อนออกไปเสมอ แต่สิ่งที่คนอื่นขอกลับทำให้ทันที เวลาคุณนัดเขามักจะมีเหตุผลมาเลื่อน มายกเลิก หรือทำเหมือนเรื่องของคุณไม่สำคัญเท่าคนอื่น แม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างการถามสารทุกข์สุขดิบ ก็เริ่มหายไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดเวลา แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญในใจ และถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขาอีกต่อไป คุณอาจต้องยอมรับว่า เขาอาจกำลังให้ความสำคัญกับใครบางคนแทนคุณอยู่แล้วก็ได้ แน่นอนครับ ไม่ใช่ทุกครั้งที่การถูกลดความสำคัญจะหมายถึงการนอกใจเสมอไป บางครั้งอาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือปัญหาส่วนตัว แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากังวลคือถ้ามันเกิดขึ้นบ่อย และเขาไม่เคยอธิบาย ไม่เคยแสดงความพยายามที่จะแก้ไข นั่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเตือนจริง ๆ ความรักที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การพูดว่ารัก แต่คือการให้ความสำคัญ ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกเหมือนคุณอยู่ข้างหลังในชีวิตเขา คุณควรตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณสมควรจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปจริง ๆ หรือไม่
และทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่บอกว่าความสัมพันธ์กำลังเปลี่ยน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการนอกใจเสมอไป สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ทั้งสองฝ่ายต้องให้โอกาสกันในการอธิบายและรับฟัง เพราะบางทีสิ่งที่คุณสงสัยอาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดเล็กน้อยเท่านั้น การพูดคุยกันตรงๆ จะช่วยป้องกันไม่ให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ และทำให้ความรักยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ